นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาโรคยะปรมาราภา สันตุทีปรมังทนัง วิสาสะปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขันติ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา คำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ ซึ่งเวียนเข้ามาถึงอีกครั้งหนึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมะ สั่งสอน แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พระองค์ ได้ทรงสั่งสอน ด้วยข้อธรรมะที่เหมาะสม แก่กาละแก่จริตอัธยาศัย ของบุคคลผู้ฟังนั้นๆอันจริตอัธยาศัย ของบุคคลผู้ฟังเป็นอันมาก ก็ย่อมมีความแตกต่างกัน ในรายละเอียดต่างๆเหมาะสมกับกาลสมัย แต่ว่าแม้จะแตกต่างกัน คนหนึ่งก็อย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็อย่างหนึ่งร้อยคนก็ร้อยอย่างเป็นต้น ยิ่งมากคนเท่าไร ก็มากอย่างเท่านั้น เพราะฉะนั้น จึงได้มีคำกล่าวว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ที่เราทั้งหลายทราบกันอยู่ว่านั่นคือพระไตรปิฎก กล่าวคือ ธรรมปิฎก สุตตันตปิฎกและอภิธรรมปิฎก ธรรมปิฎกนั้นมี 21,000 สุตตันตปิฎกนั้นมี 21,000 และอภิธรรมปิฎกนั้นมี 42,000 ธรรมะที่ทรงแสดงให้พอเหมาะแก่แต่ละคน จึงได้มีนัยยะที่แตกต่างกัน มากคนก็มากข้อธรรมะหรือมากหมวดธรรมะที่แสดงดังกล่าวนั้น โดยย่นย่อ ที่สุดนั้น ก็คือ อมตะธรรม หรืออปมาทธรรม คือความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย ที่เราทั้งหลายปฏิบัติกันอยู่ในขณะนี้ แต่แม้เช่นนั้น ก็อาจรวมประมวลเข้า ดังที่ประมวลไว้ ในจริตอัธยาศัยของบุคคล มีหกจำพวก เช่น เป็นพวกราคะจริต เป็นพวกโทสะจริต เป็นพวกโมหะจริต เป็นพวกศรัทธาจริต เป็นพวกวิตกจริต และเป็นพวกพุทธิจริต และก็อาจรวมเข้าได้เป็นพวกราคะจริตหรือ โลภะจริต เป็นพวกโทสะจริตเป็นพวกโมหะจริตเป็นสาม และก็รวมเข้าได้เป็นหนึ่ง อันอาจเรียกได้ว่าเป็นพวกตัณหาจริต เพราะคนทุกคนย่อมมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากของใจ และพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงยกตัณหาขึ้นเป็นข้อเดียว ว่าเป็นทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ในอริยสัจทั้งสี่ เพราะฉะนั้น แม้ว่าจะแยกออกไปได้เป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่เมื่อว่าถึงกิเลสแล้วก็รวมเข้าได้เป็นหนึ่ง เหมือนกัน คือเป็นตัณหาดังที่กล่าวมานั้น และเมื่อว่าถึงธรรมปฏิบัติก็รวมเข้าได้เป็นแปดคือมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดก็รวมเข้าได้เป็นศีลสมาธิปัญญา และแม้ศีลสมาธิปัญญานั้น ก็รวมเข้าได้เป็นจิตภาวนา การอบรมจิต เพราะว่าการปฏิบัติธรรมะทุกข้อนั้น ก็ต้องปฏิบัติที่จิตเป็นผู้นำ ดังคำว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ จึงออกไปถึงกายถึงวาจา หรือกายวาจาใจซึ่งเป็นไตรทวาร กิเลสก็ประมวลเข้าได้โดยย่อ ธรรมปฏิบัติก็ประมวลเข้าได้โดยย่อดังกล่าวมานี้ เพราะฉะนั้น ผู้ฟังธรรมะเมื่อรู้จักจำแนกรู้จักประมวลธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอน ย่อมสามารถที่จะฟังธรรมะเข้าใจ เรียนธรรมะเข้าใจ ไม่สับสน แตกแยกฟุ้งซ่าน แต่ถ้ารวมไม่ถูกรวมไม่เป็น ก็จะรู้สึกสับสนแตกแยกฟุ้งซ่าน ฉะนั้น ในการฟังธรรมะนั้น จึงได้ตรัสสอนให้เงี่ยโสตคือหู ตั้งใจสดับตรับฟัง หรือว่าตั้งใจอ่าน ให้ตาสำรวมอ่านหนังสือที่แสดงธรรมะนั้นได้ตลอด และใจก็ต้องตั้งใจอ่านไปพร้อมกับหูไปพร้อมกับตา คือเมื่อตาอ่านหรือหูฟัง ใจก็ต้องอ่านใจก็ต้องฟังไปพร้อมกับตากับหู และเมื่อต้องพินิจพิจารณาทำความเข้าใจให้ถูกต้อง อันเรียกว่า ขบเจาะด้วยทิฏฐิคือความเห็น ทำความเห็นให้ถูกให้ตรง ต่อความมุ่งหมายของธรรมะ เพราะฉะนั้น เมื่อได้ปฏิบัติดังนี้ ก็ชื่อว่า ได้มีปริยัติธรรม คือธรรมะที่พึงเล่าเรียน ที่หมายถึงฟังด้วยหู อ่านด้วยตา เพ่งด้วยใจ คือพินิจพิจารณา จำทรงคือท่องบนให้จำได้ และทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ทั้งหมดนี้ รวมเรียกว่าปริยัติคือการเรียน เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะทำให้สามารถแบ่งแยกธรรมะได้ สามารถประมวลธรรมะได้ แม้ฟังธรรมะที่ท่านจำแนกแจกแจงไว้เป็นหมวดหมู่ต่างๆก็เข้าใจ เมื่ออ่านฟังธรรมะที่ท่านประมวลเข้ามาก็เข้าใจ จึงไม่สับสน จับความมุ่งหมายของธรรมะได้ จับทางของธรรมะได้ พระพุทธเจ้าแม้จะได้ทรงแสดงนัยยะที่ต่างๆกัน ปริยายที่ต่างๆกัน ข้อธรรมะ ต่างๆกัน มากมายดังกล่าวข้างต้น ก็จับทางได้ถูกต้องไม่หลงทางธรรมะ รู้จักว่านี่เป็นศีล นี่เป็นสมาธิ นี่เป็นปัญญา นี่เป็นวิมุตติความหลุดพ้น อันเป็นผลของศีลสมาธิปัญญา ล้วนรวมอยู่ในทางอันเดียวกัน นำไปสู่วิมุตติความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ดังบทพุทธภาษิตที่ตรัสไว้อันยกเป็นอุเทศณเบื้องต้นว่า อาโรคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง สั้นตุที่ปรมังทนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง วิสาสะปรมายาติ ความคุ้นเคยไว้วางใจเป็นญาติอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง แม้คาถาพระพุทธภาษิตนี้ซึ่งแสดงบรมธรรม ธรรมะที่เป็นอย่างยิ่ง หรือธรรมะที่เป็นยอด ก็ย่อมรวมอยู่ในทางอันเดียวกันนั่นเอง ดังจะพึงเข้าใจได้ตามที่จะแสดงโดยสังเขปต่อไปนี้ ข้อว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นี้น่าจะเหมาะกับยุคสมัยปัจจุบัน ความไม่มีโรคนั้นมีสองอย่าง ความไม่มีโรคทางกายอย่างหนึ่ง ความไม่มีโรคทางจิตใจอย่างหนึ่ง ความไม่มีโรคทางกายนั้น คือความที่ร่างกายประกอบด้วยพลานามัย ยังไม่มีโรคมาเบียดเบียน จึงสามารถที่จะเคลื่อนไหวอิริยาบถต่างๆที่จะประกอบธุรกิจการงานต่างๆที่จะใช้สอยโภคสมบัติต่างๆได้เป็นปกติ ชื่อว่าเป็นลาภอย่างยิ่ง ก็คือว่า ลาภนั้นเป็นสิ่งที่ได้หรือเป็นการได้มา เมื่อร่างกายนี้มาเป็นร่างกายที่ไม่มีโรคดังกล่าว ก็เป็นการได้คือเป็นลาภที่ประเสริฐ การได้สิ่งอื่นๆนั้น ก็เป็นการที่นำความพอใจมาสู่ผู้ได้ตาม แต่ค่าของสิ่งนั้นๆหรือตามแต่ความพอใจของบุคคลผู้นั้น แต่ถ้าว่าร่างกายมีโรคภัยไข้เจ็บสิ่งอื่นๆที่ได้มานั้น ก็ไม่สามารถที่จะใช้สอยให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองได้ ทั้งไม่สามารถที่จะประกอบธุรกิจการงานต่างๆให้บังเกิดลาภผลยิ่งขึ้นไปได้ จะบริโภคใช้สอยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ได้ลาภต่างๆมาก็เหมือนไม่ได้ เพราะว่าใช้สอยเองไม่ได้ และไม่สามารถที่จะทำการงานให้เกิดลาภต่างๆขึ้นได้ ฉะนั้น ว่าถึงสิ่งที่ได้ที่ชื่อว่าลาภนี้ ได้ความไม่มีโรคนั่นแหละนับว่าประเสริฐสุดหรือดีที่สุด เพราะสามารถที่จะทำให้ประกอบกิจธุระการงานต่างๆสามารถที่จะเล่าเรียนศึกษาต่างๆสามารถที่จะใช้สอยลาภที่ได้มาต่างๆและตนเองก็ได้รับความสุขความสบายตามที่ต้องการ แต่ว่า ความไม่มีโรคทางกายนี้ เมื่อดูให้ละเอียดแล้ว ก็จะเห็นว่า เป็นสิ่งไม่มี เพราะทุกคนนั้น มีโรคหรือเรื่องที่ทำให้ร่างกายไม่สบาย มีอยู่เป็นประจำ แต่อาศัยที่ได้มีเครื่องรักษาบำบัดความไม่สบายนั้นๆอยู่ทุกวัน จึงทำให้ไม่รู้สึกลำบากหรือว่าเจ็บปวดมากมายไปกว่าปกติธรรมดา เพราะว่า ร่างกายอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเป็นโรคนิทังเป็นรังของโลก ปะพังคุณังเป็นสิ่งที่ต้องย่อยยับ เป็นสิ่งที่ต้องแตกทำลายเป็นสิ่งที่ต้องเปื่อยเน่าเป็นธรรมดาของร่างกาย แต่อาศัยดินฟ้าอากาศอันเป็นธรรมชาติ ที่เกื้อกูลให้เกิดสัปปายะคือความสบายเช่น อากาศไม่ร้อนนักไม่หนาวนัก หรือหนาวร้อนก็มีเครื่องป้องกัน หรือมีเครื่องบำบัดต่างๆให้ได้ ดินฟ้าอากาศที่เกื้อกูลให้มีความสุขมีอาหารบำรุงเลี้ยงสำหรับเพิ่มเติมสิ่งที่ถูกเผาไหม้หมดสิ้นไป ทำให้ร่างกายมีความอิ่มตัว รู้สึกสุขสมบูรณ์ ถ้าหากว่า ขาดอาหารบำรุงเลี้ยง ก็จะรู้สึกว่าร่างกายทรุดโทรมไม่ผาสุกต่างๆเพราะฉะนั้น คนเรา จึงต้องบริโภคกันอยู่ทุกวันทุกวัน และเมื่อถึงเวลาต้องการอาหาร ก็มีสิ่งที่เตือนคือความหิว ต้องการน้ำก็มีสิ่งที่เตือนคือความกระหาย เมื่อได้บริโภคอาหารดื่มน้ำความหิว ความกระหายนั้นก็สงบไป และความหิวความกระหายนี้มีอยู่เป็นประจำทุกวันทุกเวลา น้อยหรือมากดังคำว่าชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสไว้ในที่แห่งหนึ่งว่า ให้พิจารณาดูที่ร่างกายอันนี้ จะเห็นว่าความไม่มีโรคจริงๆนั้น จะไม่มีอยู่แม้ชั่วขณะเดียว จะมีความเป็นโรคเช่นหิวระหายอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า อาจจะมีน้อยเป็นธรรมดาจึงไม่รู้สึก เมื่อมีมากจึงจะเกิดความรู้สึก เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนไว้ว่าชิคัจฉาปรมาโรคาดังกล่าวแล้ว เมื่อร่างกายนี้ได้เครื่องแก้ความหิวอยู่ประจำความที่รู้สึกว่าไม่สบายก็จะไม่ปรากฏขึ้น แม้เมื่อไม่ได้อาหารแก้ความหิวให้เพียงพอ ความหิวก็จะเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ความไม่มีโรคทางกายนี้ อันที่จริงนั้นหาไม่ได้ แต่เพราะมีน้อยหรือมีเครื่องแก้อย่างเพียงพอ ก็ถือว่าไม่มีโรค เป็นความถือกันอย่างนั้นเท่านั้น แต่ ในที่สุดแล้วโรคก็จะปรากฏทุกคน จึงต้องมีความเจ็บป่วย และในที่สุดก็จะต้องมีความเจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครจะพ้นไปได้ ความไม่มีโรคทางกายซึ่งเป็นลาภอย่างยิ่งนี้ จึงหาได้ยาก หรือหาได้เป็นครั้งคราวดังที่กล่าว แต่อีกอย่างหนึ่ง คือโรคทางจิตใจ ความไม่มีโรคทางจิตใจ โรคทางจิตใจนั้นได้แก่กิเลส ซึ่งเป็นเครื่องเสียบแทงจิตใจให้เดือดร้อนเป็นต้นว่า กิเลสกองโลภ โกรธหลง หรือกิเลสกองตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก เป็นเครื่องเย็บใจ เสียบแทงจิตใจของทุกคนอยู่เป็นประจำ และโรคทางจิตใจนี้ หากว่าไม่เยียวยาแก้ไข ไม่รักษาจิตใจ ให้หายโรคกิเลสตัณหานี้แล้ว ก็จะทำให้เดือดร้อนมาก ทำให้จิตใจ ตนเองก็เดือดร้อนไม่มีสุข และทำให้ร่างกายก็เดือดร้อนไม่มีสุข เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นที่จะต้องเยียวยาแก้ไขโรคทางจิตใจ รักษาจิตใจนี้ไว้ให้เป็นสวัสดี พระพุทธเจ้ามีเปรียบไว้ว่า เหมือน อย่างทรงเป็นนายแพทย์ซึ่งรักษาผู้ป่วยไข้ เมื่อบุคคล ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ย่อมทรงแสดงธรรมะสั่งสอน เป็นธรรมโอสถคือยาสำหรับที่จะเยียวยาแก้ไขโรคทางจิตใจ ให้สงบ โรคโกรธหลง ให้สงบตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก จึงได้มีตรัส เปรียบเทียบไว้ในพระสูตรหนึ่งว่า ธรรมะที่ทรงแสดงสั่งสอนนั้น ทรงสั่งสอนให้นำไปปฏิบัติได้ทันทีโดยไม่ชักช้า และปฏิบัติรักษาโรคทางจิตใจของบุคคลได้ทันที ซึ่งเปรียบเหมือนอย่างว่า หมอผ่าตัดทางร่างกายเมื่อคนไข้ซึ่งถูกยิงด้วยลูกศร พวกญาติได้นำไปหาหมอ หมอก็ต้องผ่าตัดนำเอาลูกศรที่เสียบแทงนั้นออกทันทีโดยไม่ต้องสืบสวนสอบสวนต่างๆว่า ไปถูกยิงที่ไหนใครเป็นคนยิง ยิงด้วยอะไรเหล่านี้เป็นต้น ถ้าจะต้องสืบสวนสอบสวนเสียก่อนดังนี้แล้วคนไข้ก็อาจจะตายเสียก่อน จึงต้องรีบรักษา ต้องผ่าตัดเอาลูกศรที่เสียบแทงจิตใจนั้นหรือเสียบแทงร่างกายนั้นออกเสียก่อน พระพุทธองค์ก็ทรงทำเช่นนั้น ทรงแสดงธรรมะสั่งสอนทันทีเพราะว่า สามัญชนหรือปุถุชนทุกคนนั้น เปรียบเหมือนบุคคลที่ถูกลูกศรแทงมาแล้ว คือว่าถูกกิเลสตัณหาเย็บร้อยจิตใจ เสียบแทงจิตใจอยู่แล้ว พระพุทธองค์จึงทรงเปรียบเหมือนนายแพทย์ จึงทรงผ่าตัด ถอนลูกศรที่เสียบแทงจิตใจ หรือว่า <coughs> ดึงเอาลูกศรที่เสียบแทงจิตใจนั้นออกทันที ให้คนไข้หายเจ็บป่วย ในทันทีในปัจจุบัน ธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนที่เรียกว่าเป็นพุทธโอสถก็ได้เป็นธรรมโอสถก็ได้ ใครปฏิบัติย่อมได้ทันทีส่วนจะน้อยมากก็ขึ้นอยู่กับกำลังกาละกำลังความรู้ความสามารถ จึงเปรียบเหมือนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ทุกคนจึงได้รับประโยชน์จากธรรมะที่ทรงสั่งสอนไว้ เพราะแม้จะทรงสั่งสอนโดยปริยายคือทางมากเท่าไรก็ตาม แต่ก็ล้วนเป็นเครื่องเยียวยารักษาจิตใจ ถอนเอาลูกศรคือกิเลสหรือเข็มที่เย็บเสียบแทงจิตใจออกทันที จึงทำให้ผู้ที่เจ็บป่วยนั้นหายความเจ็บป่วย หรือหายโรคได้ เป็นความไม่มีโรคทางจิตใจ เพราะฉะนั้น ความไม่มีโรคทางจิตใจนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ ชื่อว่าเป็นบรมลาภคือลาภอย่างยิ่ง ทั้งเป็นเครื่องแก้ความหิวกระหายของจิตใจ เพราะกิเลสตัณหาดังกล่าวนั้นได้ เพราะว่าเมื่อปฏิบัติถอนลูกศรคือกิเลสตัณหาออกจากจิตใจได้ หรือถอนเข็มที่เย็บเสียบแทงจิตใจได้ ก็ทำให้จิตใจนี้ไม่หิวไม่กระหาย เพราะฉะนั้น จึงเป็นการที่เรียกว่าหายโรคซึ่งเป็นเครื่องทำให้จิตใจเป็นทุกข์ได้ทันที สงบโรคทางจิตใจได้ทันที อันนี้แหละเป็นลาภอย่างยิ่ง ทุกๆคนนั้น ย่อมต้องการความไม่มีโรคทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตใจ แม้ว่าโดยปรมัตถ์โดยความอย่างละเอียด ความไม่มีโรคทางร่างกายนั้นที่จะไม่มีโรคเลยหาไม่ได้จริงๆแต่ว่าโดยปกตินั้นเมื่อร่างกายยังมีพลัง หรือ ยังมีความไม่มีโรคปรากฏ ก็เป็นเครื่องเบียดที่เป็นซึ่งเป็นเครื่องเบียดเบียนอย่างแรง ได้อาหารได้ดินฟ้าอากาศที่เพียงพอ ก็บังเกิดรู้สึกเป็นความผาสุก รู้สึกเป็นความไม่มีโรคได้ ทำให้สามารถที่จะประกอบกิจการงานต่างๆที่จะศึกษาเล่าเรียนต่างๆที่จะบริโภคทรัพย์สมบัติต่างๆได้ตามที่ต้องการ แม้เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้ และ เมื่อมาปฏิบัติรับพุทธโอวาทจากพระพุทธเจ้าคือธรรมะเป็นธรรมโอสถ ก็ย่อมจะรักษาจิตใจให้หายโรค ทางจิตใจคือสามารถที่จะบรรเทา ที่จะดับกิเลสตัณหาต่างๆที่เป็นโรคที่เสียบแทงหรือเย็บร้อยจิตใจให้สงบลงได้ ทำให้จิตใจไม่หิวไม่กระหายเป็นจิตใจที่อิ่มที่เต็มที่มีความสุข เพราะฉะนั้น จึงจำต้องปรารถนาความไม่มีโรคทางจิตใจ อีกส่วนหนึ่งเมื่อเป็นดังนี้จึงจะทำให้เกิดความสุขทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ เราทั้งหลาย มีชีวิตที่เป็นปกติสุขได้เพราะความไม่มีโรคมากกว่าความมีโรค เพราะเราทั้งหลายมีความเป็นผาสุกมากกว่าความทุกข์จึงทำให้เราทั้งหลายมีความอยู่ได้ ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธองค์ ในศีลสมาธิปัญญาสามข้อนี้จะสามารถบรรเทาโรคทางกาย โรคทางใจได้อย่างสิ้นเชิง จึงขอ นำอัญเชิญพุทธภาษิตนี้มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้นำไปศึกษานำไปปฏิบัติเพื่อความสุขอย่างยิ่งสืบต่อไป มีอรรถาธิบายดังแสดงมาด้วยประการฉนี้
สาธุ